คนได้ยินข่าวไหมเด็ก16สามารถสร้างรายได้จากการใช้ AI ได้รายได้หลักแสนมาต่อเดือนตอนนี้ครับเราก็สามารถสร้างรายได้โดยใช้ AI ครับไม่ว่าจะเป็นทําเพลงทำนิธนครับหรงเช่นช่องนี้ครับสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ที่14,000บาทต่อเดือนทํายังไงโดยใช้ AI ไปรับชมกันครับอาชีพใหม่มาแรงในปี2025สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Q Management นั่นเองเมื่อวานเนี่ยผมได้ทําการบอดแคทไปใน Li น์ OA เนาะใครที่เป็นเพื่อนกับผมใน Li น์ OA เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็พูดถึงเรื่องอาชีพใหม่ที่จะมาแรงในปี2025ที่เรียกว่าอาชีพ YouTube Automation ผมขึ้นแชทให้ดูว่าโอ้โหแชทแตกกันเลยทีเดียวนะครับมีคนสนใจเยอะมากๆแล้วผมพูดตรงว่าตอนเนี้ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับผมแต่วันนี้ครับคนไทยก็เริ่ม,เร,มเริ่มทำเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยได้ยินมาก่อนผมก็จะบอกว่าอันนี้คืออาชีพใหม่ที่สามารถกินรายได้ได้ยาวๆครับ ทำไมคิวถึงบอกว่ามันสามารถกินได้ยาวๆเดี๋ยวจะพูดให้ฟังไปเรื่อยๆนั่นเองการทําอาชีพยู u ูบอัตโนมัติเนี่ยคิวต้องแยกแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังก่อนเนาะคือการทำไรายได้บนโลกออนไลน์ครับจะแบ่งแยกหลกัลกๆเป็นทั้งหมด2แบบนนเนาะแบบที่1นนะครับนั่นคือการขายของออนไลน์อย่างเช่นที่คิวได้สอนไปในหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นการทำาลนหน้าหรือว่าการเปิดร้านค้าดอกชิปหรือว่ามีร้านค้าตัวเองมีสินค้าตัวเองอันเนี้ยคือการขายสินค้าออกไปแล้วเราก็ได้กําไรส่วนต่างตรงนั้นเข้ามา เรียกก็เป็นการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ถูกต้องไหมครับกับอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือการที่เราสร้างยอดวิวนั่นเองครผมสร้างยอดวิวแล้วเราจะมีรายได้สาหรับเพื่อนๆพ,พี่ๆที่ชมคิวทาง y t u t u เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรู้ไหมว่าคิวเนี่ยได้รับรายได้จากช่อง youtube นะครับไม่มีการขายสินค้าเลยนะแต่ได้มาจากยอดวิวนั่นเองอ่าถ้าเกิดใครเคยได้ยินคำนี้ว่าเฮย้ย เราทําคลิปมียอดวิวเนี่ยเราก็สามารถได้รายได้แล้วหรอใช่ครับไอ้วิธีนี้เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วอย่างเช่นข่าวดังๆที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพี่คนนี้เขาเก่งมากๆใช้ไม่ถือแค่เครื่องละสอ0 0ั2000นิดนี้เนี่ยเขาก็สามารถสร้างไรายได้จากยอดวิวผ่านทาง f c e e o o o เนียได้มากกว่าครึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียวเนี่ยผมขึ้นข่าวให้ดูโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับผมซึ่งเราก็จะเรียกช่องทางนี้ว่าเป็นการสร้างไรายได้จากยอดวิวนั่นเองยอดวิวเนี่ยเราจะได้ไรายได้มายังไงนะครับผมได้มาจากโฆษณาที่ขึ้นก่อน ดูคลิปนั่นเองอ่าใครที่ดูคลิปของคิวผ่านทาง y t u t u นะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นก่อนใช่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ซื้อพรีเมียมนั่นแหละครับเราครีเอเตอร์อย่างเช่นคิวเนี่ยหรือหลายๆคนที่ทําคลิปวิดีโอลงบน YouTube หรือว่าบน Facebook เขาก็จะได้ค่าโฆษณาตรงนั้นนั่นแหละมาเป็นเงินนั่นเองนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดคําว่า YouTube Automation ขึ้นมาอ่า YouTube นะครับเราก็ว่าง่ายๆก็คือเราต้องทําคลิปวิดีโอขึ้นมาใช่ไหม คิวบอกตรงว,ว่าการท o u t u b ปปกติเนี่ยก็เหมือนที่คิวกำลังอัดคลิปให้กับทุกคนดูอยู่นะครับยิ่งมีคนดูเข้ามาเยอะๆเนี่ยคิวก็จะได้ตังค์ใช่ไหมแต่เราต้องมาอัดคลิปวิดีโอเองถูกต้องไหมครับแต่ปัจจุบันครับที่ชาวต่างชาติเขานิยมทํามากๆนั่นก็คือการทําแบบ YouTube Automation ก็คือคุณให้ AI มาทําคลิปวิดีโอให้กับคุณเลยไม่จําเป็นที่จะต้องทําคลิปเองนะครับผมไม่จําเป็นต้องพากเสียงไม่ต้องไปต้องทํารูปไม่ต้องไปต้องออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้ใครที่ไม่ชอบพูดหน้ากล้อง ก็สามารถทําได้ครับผมแล้วผมจะบอกว่าการทํา y o ำ YouTube Automation ครับชาวต่างชาติเนี่ยเขาทํากันมาแล้วได้รายได้เยอะมากๆเลยเดี๋ยววันนี้คิวมีตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูครับซึ่งพออาชีพนี้เข้ามาในไทยก็อดไม่ได้ครับที่คิวต้องพูดเพราะว่ามันจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนมันจะตอบโจทย์กับพี่ๆหลายๆคนที่แบบเฮ้ยคิวพี่ไม่อยากออกหน้ากล้องพี่ไม่อยากขายของแต่พี่อยากมีไรายได้บนโลกออนไลน์ ทำยังไงนะครับผมและอย่างเช่นที่คิวบอกไปว่ามันยั่งยืนนั่นก็คือการสร้างไรายได้บน y u u t u u t o u t t m o t เนี่ยมันเป็นการสร้างไรายได้จากยอดวิวครับฉะนั้นแหะครับคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยยิ่งมียอดวิวมากขึ้นเท่าไหร่แสดงว่าคุณก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง เพื่อเป็นการเสียเวลาครับแต่ก่อนจะไปฟังครับก็เลยไปติดตาม1แฟนเพจนะครับนั่นก็แฟนเพจของคิวมนนี่แมนทอแล้วก็ติ๊กต็อกคิวมนนี่แมนทอครับไปรับชมกันครับผมโอเคครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นช่องตัวอย่างนะว่าเราจะทํา YouTube Automation กันแบบใหม่นะคิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่เคยเห็นวันนี้ก็คือเปิดอาชีพใหม่ในปี2025แล้วบอกตรงว่าสามารถสร้างรายได้ได้แบบช่องทางนี้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาเปิดดูกันก่อนนะครับนี่ครับช่องเขาก็จะทำแนวคลิปประมาณตัวการ์ตูนแบบนีนนบ้นะครับนะครับคือตัวช่องของเขานะครับจะทําคลิปประมาณนิทานเกี่ยวกับกระต่ายและแมวเนาะกระต่ายเนี่ยก็ไปเจอแมวที่นอนอยู่บนถนนนะครับแล้วก็เก็บมาเลี้ยงดูนั่นเองก็คือเขาใช้นะครับ AI ในการสร้างภาพแล้วก็ตัวการ์ตูนต่างๆรวมไปถึงการพากเสียงนะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอนิฐานนั่นเองโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทําเองครับรู้ไหมครับว่าช่องนี้ครับเขาสามารถสร้างไรายได้บน YouTube นะได้อยู่ที่ประมาณ43,498บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวซึ่งเราก็เข้าไปดูคลิปของเขาได้เลยนะครับทุกคนเราก็กดที่หน้าช่องของเขาได้เลยปึ๊บเนี่ยครับเขากจะมีคลิปประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็คือเขาจะใช้ AI ทําหมดเลยครับผมว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวของ AI ทําขึ้นมาไเองซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันครับสเต็ปที่1นนะครับเราจะใช้ตัวของ ChatGPT เนาะนะครับ ChatGPT เนี่ยสามารถใช้ตัวฟรีได้อะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมดูนิทานของช่องนี้แล้วผมอยากทำตามอยากมีไรายได้เท่ากัน,นครับเราก็กดแชร์ไปเลยครับเราก็กดคัดลอกลิงครับเราก็วางมาให้ ChatGPT ครับแล้วเราก็บอกว่าอยากได้น,นิทานไายแนวน,นี้น ช่วยสร้างให้หน่อยพร้อมเปลี่ยนตัวละครด้วยอ่ะนี่ผมว่าจะโยนไปเลย ได้เลยนิทานในแนวเดียวกันแต่จะเปลี่ยนตัวละครในเรือเ่องให้น่านสนใจและแต่งต่อเอาไว้นิดนึงนี่เห็นไหมเป็นหมาป่ากับกระต่ายเจเลน์นี่ครับเนียเขาก็สร้างนิทานออกมาให้เราโดยที่เราไม่ต้องคิดเองครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเราจะทําคลิปแบบนี้ทํา y ำ YouTube Automation ได้หรอนะครับนี่เรามีเครื่องมือที่เรียกว่า c h a t GPT เนี่ยเขาก็สามารถคิดแทนเราได้เลยนะครับผมนะหรือว่าเราต้องการแบบให้หน่าสนใจกว่านี้อะให้หน่าสนใจกว่านี้ ว่านี้ช่วงนี้เทศกาลที่ผมอัดคลิปเนาะก็จะเป็นวาเลนไทน์นะผมอยากให้เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะได้ไหมนี่จดหมายรักของหนฮกอ่ะเห็นไหมโอ้โหก็เปลี่ยนออกมาเป็นเทียบร้อยนะครับผมแต่ตัวที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะผมต้องบอกก่อนว่า เราท YouTube นะครับเราสามารถทำหลายหลายภาษาแต่ถ้าเราทราําภาษาเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนี่ยเราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มากกว่ารวมไปถึงนะครับค่าโฆษณาที่เราจะได้เนี่ยจะได้เยอะกว่าที่ไทยนั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าง่ายๆสมมติคลิปในแนวเดียวกันเลยนะเราทําเป็นคลิปต่างชาติเราได้1 0 0 0 0วิวกับทําเป็นคลิปคนไทยได้1 0 0 0วิวเนี่ยคลิปต่างชาติเราจะมีรายได้มากกว่านั่นเองนะครับผมก็จะบอกให้ h ช GP t GPT นะครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าเห็นไหมเราก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า อ่ะต่อมานะครับหลังจากที่เราได้นิทานออกมาทั้งเรื่อง้วครับผมเราก็จะให้ตัวของ c h a t g p t เนี่ยแบ่งฉากยกตัวอย่างเช่นเราไปดูตัวอย่างของเราเนาะมันก็จะเป็นทีละฉากเนาะอ่านี่ฉากแรกนะครับสิงโตกําลังจะตกนะครับกระต่ายอุ้มเลยเห็นไหมมันจะเป็นฉากฉะนั้นแล้วเวลาเราจะทํานิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมาครับเราก็ต้องมีฉากก่อนนะครับผมอ่ะผมก็เลยให้เขาช่วยทําเป็นฉากทีนะจะนําไปสร้างภาพก็บอกเขาตรงๆไปเลยนะครับเออนะครับนี่คือฉากสําหรับนี่ซีนที่1นนะครับนี่เห็นไหม ฉากที่1นนะครับเห็นไหมผมก็ได้มาแล้วสามสี่ห้าฉากนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราไล่ฉากมาทั้งหมด7ฉากเนาะเราก็ทําต่อได้เลยสําหรับใครนะครับที่ใช้ตัวของ c h a t GPT แบบเสียตังค์นะครับก็สามารถใช้ c h a t GPT เจนภาพต่อได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครนะครับอยากใช้ตัวฟรีนะครับสําหรับตัวของ c h a t GPT เนี่ยเราสามารถเจนภาพฟรีได้แค่1นรูปนะครับผมลองเจนขึ้นมาก่อนเจนได้ไหมปั๊บเจนเลยไหมนี่เห็นไหมโอ้โหเราก็ได้ภาพมาแล้ว สำหรับใครที่อยากใช้ตัวฟรีนะครับก็มีหลายตัวเลยครับผมตัวที่คิวอยากจะแนะนําเลยนะสำหรับใครที่อยากใช้ตัวฟรีนะครับก็เป็นตัวของลาพิเอลก็ได้นะตัวนี้คิวก็ยังไม่เคยทดลองใช้แต่เขาบอกว่ามาแรงมากๆแล้วก็ใช้ฟรีไม่จํากัดนะครับผมโอเคหลังจากที่เราได้รูปฉากแรกนะครับผมก็จะไปสร้างฉาก2 3 4 5ต่อกันเลยนะครับผมอ่าหถือว่ารูปออกมาได้ดีเลยนะครับผมนี่นะครับทีละฉากเนาะจากนั้นนะครับเราก็บันทึกรูปไปได้เลย สำหรับใครบันทึกรูปแบบคิวนะครับให้เราดูนะครับว่าตัวไฟล์ที่เราบันทึกมานะครับถ้าเป็นดอทเว็บเนี่ยมันใช้ต่อยากนะครับผมเออนะครับมันใช้ต่อ,อยากเวลาเราจะไปโยนอีกแอปแอปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทําให้ภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอเนาะมันจะโยนไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราเป็นดอทเว็บนะคิวแนะนําว่าให้ทําการพิมพ์สกรีนนะครับหรือว่า แคปหน้าจอสาหรับวิธีการทั้งหมดนี้นะทุกคนที่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทําได้นะครับผมเราก็แคปหน้าจอซึ่งการแคปหน้าจอในมือถือ่ดทุกคนทําเป็นอยู่แล้วเนาะถ้าทาไม่เป็นเนี่ยแต่ละรุ่นมันแคปไม่เหมือนกันนะคิวก็ไม่สามารถบอกได้นะแต่คือมันทํไม่ยากนะครับผมทำไม่ยากเนาะโอเคแล้วก็กดบันทึกไปโอเคนะครับหลังจากที่เราทำห,หมด3ฉากแล้วนาะผมก็ใช้ตัวต่อไปนะครับที่เรียกว่าไอชื่อว่าหายลูนะหายลู่ AI ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเลยนะ คือตัวนี้มันจะทําให้ตัวของภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับผมอลองตอนนี้เลยนะครับน,นี่นะครับภาพเป็นวิดีโอน,นะครับเลือกหมวกเข้าไปแล้วก็อัปโหลดเข้าไปครับแล้วเราก็เลือกภาพไปนะครช็อตแรกก่อนนะเราก็ปลดปล่อยความคิดสร้างสารรค์ของคุณอันนี้เราสามารถเอาพวกฉากที่ตัวของ c h a t GPT เนี่ยมาวางได้นะครับเพื่อให้ตัวของ AI ที่เขาเจนจากรูปภาพเนี่ยเป็นวิดีโอ จะได้ทําพฤติกรรมตามตัวสคริปต์นี้เลยนั่นเองนะครับอ่านะซื้ออันนี้ใช้งานได้ฟรีนะครับแต่จะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่เนาะนะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับสร้างผมเคยใช้ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ king ai ซึ่งอ่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะสร้างภาพภาพหนึ่งออกมารอนานมากนะครับผมรอนานมากตัวนี้เร็วกว่านะครับตัวนี้เร็วกว่านะครับรอแป๊บนึงครับผมก็เจนอันที่2เลยนะครับ นนเราก็ต่อสินที่3เลยนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้มันจะมีทั้งหมด7ฉากนะเราก็ทําแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ7็ฉากนั่นเองในสเต็ป mm hmm. <Step S 2> ถัดมานะครับสิ่งที่เราต้องควรมีนะั mm ่น hmm. ก็คือการพากเสียงนั่นเองซึ่งการพากเสียงเนี่ยเราจะพากเองก็ได้หรือว่าหาใช้ AI ในการพาก็ได้แต่ AI ที่คิวใช้ับในการพากิวจะใช้เป็นตัวของ c h a t GPT นั่นแหละครับผมซึ่งตัวของแ a GP t GPT ถ้าเกิดเราใช้ในมือถือเนี่ยเราสามารถกดค้างแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วมันจะมีคําว่าอ่านออกเสียงนี่มันก็จะอ่านออกมาให้เราเลยนั่นเองครับผม e n one the shy owl in the forest Peaceful <ะ>อ่าเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้เราก็จะให้เขาอ่านนิทานตอนที่เขาสร้างมาให้เราตอนแรกจําได้ไหมทุกคนที่ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนี่นะครับแล้วเราก็กดอ่านออกเสียง <os S 2> ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะทําการบันทึกเสียงตัวนี้ลงไปในเครื่องของเราเราจะบันทึกด้วยการบันทึกหน้าจอ <ok S 2> นั่นเองนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทํา,าก <Okay. S 2> ารบันทึกเสียงแล้วก็ได้ภาพได้วิดีโอเรียบร้อยแล้วก็จะไปประกอบกันในแคปคัทนั่นเองนะผม people only cared about things that shone in the light n o i r felt lonely all the time It wandered everywhere, lurking beneath feet, under trees, and in dark corners, but was never seen, never loved, because who would care about a mere shadow? แล้วก็จบไปนะครับสำหรับการทำอาชีพ YouTube Automation นะครับทำทุกขั้นตอนคุณก็จะได้คลิปวิดีโอออกมาแล้วเราก็เอาไปเผยแพร่บน YouTube ได้เลยซึ่งสายการทำ YouTube a u t o m a t i o n เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายสายมากๆไม่ว่าจะเป็นสายบุญนะครับสายเสียงทำสมาธิอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือว่าสายเล่านิทานสายแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมสร้างแรงบันดาลใจอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ปัญหาก,ก็คือขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมกว่าเราจะได้ทีละขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องใช้ AI หลายตัวมากๆเลยครับมันก็เลยทำให้มีคน เข้ามาทําค่อนข้างน้อยเลยนะผมมันก็จะเป็นปัญหาหลักๆนั่นเองรวมไปถึงนะครับบางคนครับไปใช้ตัวภาคเสียงที่ไม่ดีตัดต่อไม่เก่งในแคปคัทเนี่ยเสียงกับภาพไม่ตรงกันทําให้ไม่ได้คลิปที่มีคุณภาพแล้วก็ยอดวอิวน้อยครับวันนี้ครับคิวก็เลยได้เปิดคอร์สต,ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า AI YouTube Automation นะครับผมตัวนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับการทํา YouTube Automation นะครับคุณแค่เพียงคลิกแค่2คลิกคุณก็สามารถได้ทั้งภาพวิดีโอนะครับแล้วก็ภาคเสียง เสร็จพร้อมกันเลยภายในแค่2คลิกเท่านั้นนะครับผม และต่อวยครับคอร์สนี้นะครับคิวจะสอนวิธีการทำ u t u b e ที่คิวก็ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าการสร้างไรายได้ใน u t u b e ครับมันจะเป็นการาฟแบบนี้ถ้าเกิดเราทำา SEO ได้ดีเวลาเขาเซิร์ชเจอคลิปเราดูคลิปเราจนจบเนี่ยเราจะได้มีไรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้คิวก็บอกไว้หมดเลยครับรวมไปถึงครับเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่เคยสมัครแม้กระทั่ง o o g l e นะครับในการใช้ทาช่องในการสร้างไรายได้จาก YouTube อันนี้คิวก็สอนครับและเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยนะนั่นก็คือถ้าเกิดเราได้ไรายได้จาก YouTube แล้วถอนไม่เป็นเนี่ยถอนเข้าบัญชีไทยไม่ได้เนี่ยเราทำยังไงทุกขั้นตอนครับคิวมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำเกี่ยวกับการทำย u ท u o m อ t o m a รช o n ครับก่านคิวจะได้เทคนิคมาทั้งหมดนี้ครับคิวเสียค่าเรียนไปเยอะมากๆรวมไปถึงนอกจากจ่ายค่าเรียนไปเยอะมากๆคิวยังเสียตังไปซื้อตัวของ AI ที่แบบซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียววันนี้ครับคุณไม่จะเป็นต้อง งมเองครับวันนี้คุณสามารถเริ่มได้ที่นี่เลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวของ YouTube Automation ตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์ครับแล้วทักไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับพิมพ์คำว่า YA01 จะมีรายละเอียดคอร์สให้กับทุกคนได้ดูครับปกตินะครับราคาคอร์สนี้นะอยู่ที่5,990ครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบแรก P-order สำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube เท่านั้นครับจาก5,990เหลือแค่เพียง1,599บาทเท่านั้นเองครับผมจำกัดอยู่ที่50ติเท่านั้นครับตัวคอร์สต,ตัวนี้เรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพเลยนะครับผมสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามทั้ง L i โอเอนตัวแล้วก็ในกลุ่มได้เลยนั่นเองนะครับ และพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube ที่คิวรักมากๆครับคิวพิเศษแถม1คอร์คสนะครับนั่นก็คือตัวของคอสมาร์เก็ตเพจแชทแตก100%ครับคอร์สนี้เป็นคอร์สพลิกชีวิตของคิวเนาะคุณสามารถเอาสินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าสินค้าทั่วไปสายชาร์จเบาะโซฟาเนี่ยคุณสามารถเอาไปอัพราคาเพิ่มแบบ หลักพันหรือหลัก2อสเท่าอยู่ในแอปนั้นได้เลยแล้วก็มีวิธีขายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหม่เลยครับคุณมี Facebook คุณมีมือถือคุณก็สามารถทําการขายของบน m a r k e t p ตเพจได้แล้วคิวจะแอบบอกนะครับว่ามีนักเรียนของคิวเนี่ยทำกำไรกับรถมือ2เนี่ยได้มากกว่ากลหลักกับแสนแบาทกันเลยทีเดียวโอเคนะครับจากคอน,นี้ก็ ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ขอตัวนี้แถมไปด้วยก็อย่าลืมนะครับทักมาให้ทัน50สิทธิ์แล้วก็ถามแอดมินก่อนนะว่าเราได้ตัวนี้หรือเปล่าถ้าทันคุณก็ได้ไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มี้วครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา <c oughs> เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม